ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะได้มาเป็นส่วนหนึ่งอีกแล้วสำหรับปีนี้
รู้สึกยังไงบ้างมาร่วมงาน
ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่แพรว
แพรวชาริตี้
Charity นะครับได้เชิญมาร่วมงานแล้วก็ให้พวกเรานะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆในการทำบุญนะครับก็ดีใจมากๆเลยครับ
เออ เห็นว่ามีทำกระบอกน้ำด้วยไหนมีใครแบบspoil หน่อยได้ไหมมันเป็นยังไงมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ผมเห็นของพี่ฟอสพี่บุ๊กแบบน่ารักมากครับกระติกน้ำ spoil หน่อยเป็นยังไงลายพี่บ้านเลย
ก็เป็นลายที่ตั้งใจมากครับ ตอนนั้นก็ inspire หลาย ๆ อย่างออกมาก็บอกเลยว่าใครได้ไปก็คุ้มนะเพราะว่าเกิดมาไม่เคยวาดรูปเลยครับนี่มีชิ้นเดียวได้เลย ไม่ซ้ำกับใครด้วย
ไม่สำหรับใครอ่ะคู่นี้เหรอคะ
ผมก็จะเป็นเหมือนเขียน message เล็กๆฝากไว้บนกระบอกน้ำด้วยครับประมาณนั้นครับ
อ่ะคู่นี้อะค่ะ
ของผมก็วาดออกมาจากคือเราช่วยเหลือคนที่เป็นโรคหัวใจแล้วก็วาดออกมาจากแบบในสิ่งที่มันน่าจะแบบ เป็นเกี่ยวกับหัวใจแล้วก็วาด signature ของเราลงไปด้วยใช่
ของผมก็เหมือนกับของ
พี่ซีพูดดังๆนิดนึงครับ
ดังนิดนึง
ของผมก็เหมือนกับของซีเลยครับก็คือคอนเซ็ปต์เราคือ
จะได้
Praew Charity for Love ก็คือคนหัวใจเพราะฉะนั้นเราก็วาดอะไรที่เกี่ยวกับหัวใจลงไปแล้วก็ใส่ความเป็นตัวของตัวเองกับของเราด้วยแล้วก็ความเป็นของตัวของตัวเองที่แฟนคลับเขาเห็นในของเราด้วย ประมาณนี้
สาวๆดีกว่าค่ะเป็นกำลังใจและการส่งกำลังใจให้กับหลายๆคนที่จะมาร่วมบริจาคสักหน่อยดีกว่า
ค่ะก็ในฐานะตัวแทนซิซี่นะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็มาร่วมประมูลกระติกน้ำที่พี่ๆได้ช่วยกันวาดนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับโชว์ที่พวกเรานำมาให้ แล้วก็มีความสุขกับการทำบุญไปด้วยกันค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอขอบคุณ Praew Charity ที่จัดงานดีๆขึ้นมา แล้วก็มาเชิญพวกเราให้มาร่วมโชว์แล้วก็ร่วมทำบุญด้วยกันขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
โอเคในสาวๆอยู่ตรงกลางแล้วอัปเดตสาวๆก่อนตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างอย่างซิงเกิลที่ปล่อยออกไปเนาะก็ยังมีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีอย่างต่อเนื่องเลย
ค่ะก็ตอนนี้ซิงเกิลล่าสุดของพวกเราก็คือเพลงที่ได้นำมาโชว์ในงาน Praew Charity นะคะก็คือเพลงที่ถูกค่ะแล้วก็เร็วๆนี้อาจจะมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้
เอ้ย
ไม่รู้ค่ะเชื่อไม่ค่อยได้หนูอะ
เป็นไงหายเหนื่อยไหมเห็นแฟนๆแบบเล่นใน TikTok กันเยอะแยะเลย
ค่ะก็ดีใจมากๆที่ทุกคนชอบนะคะ แต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าถ้าเต้นค่อนข้างยากเต้นตามไม่ค่อยทันนะคะ ก็นำ feedback นี้มาปรับปรุงแก้ไขก็หวังว่าทุกคนจะเต้นตามได้ในซิงเกิลต่อไป
อย่างซิงเกิลถัดไปมีวางแผนไว้ยังไงบ้างจะเป็นแนว
ยังไงเนี่ยคะ
dance ไหมหรืออะไรยังไง
ก็ซิงเกิลต่อไปก็เราก็อยากให้คนสามารถร้องได้เต้นตามได้กับพวกเราได้มากขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมีเซอร์ไพรส์พิเศษมากๆ อยากให้ทุกคนได้ติดตาม
อุ้ย
พูดไปแล้ว <laughs> ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
โอเคโอเคโอเค
วันนี้เห็นมีสองสาวได้เล่นซีรีส์ด้วยเป็นไงตอนนี้มันแบบเข้มข้นมากเลย
คนร้ายค่ะคนนี้คือคนร้าย
นี่ค่ะนี่ก็คนร้ายค่ะ
โอ้ยเอาละเอาละยังไง
ค่ะก็ feedback ค่อนข้างดีก็ดีใจที่ทุกคนชอบนะคะ แล้วก็ติดตามกันไปจนจบเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาเกินครึ่งทางแล้ว ก็ยังไงดีคะคุณมีน
ก็ฝากด้วยละกันนะคะยังไงก็ งานนี้พวกเราเต็มที่มากๆ แล้วก็ดีใจนั่นแหละแบบที่อายบอกที่ทุกคนแบบให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปลุ้นกันกับมีนนะคะ ว่าจะรู้ไหมว่าใครเป็นคนแบบ present เพลง
อ่ะสองสาวที่เหลือค่ะฝากถึงวงหน่อยเออแฟนๆจะติดตามเราได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างลูก
ติดตามวงได้ทาง IG นะคะ ก็ @sexygirlgroup แล้วก็ทาง YouTube ของ GMMTV ค่ะ ก็จะมีอะไรมาเรื่อยๆเลยค่ะฝากติดตามค่ะ
โอเค อ่ะมาสองหนุ่มฝั่งนู้นก่อน เออมาลูกมา
ครับ
มาเพื่อน ฝากไปดิ
อะไร เดี๋ยวเขายังไม่ได้ถามเลยเขาถามก่อน
ยังไม่ถาม โอเค
โอ้รีบตลอด
อ่ะมาใน part ของซีรีส์ของเขาบ้างคู่เราเป็นไงบ้างคะเริ่ม
ครับ
on air ไปหลาย EP แล้วเนาะ
on air ไปเท่าไหร่ละ
เมื่อวานเป็น EP ที่ 5 ครับครับแล้วเดี๋ยว
EP 5ครับผม
EP ที่6อาจจะมีร่วมกิจกรรมแล้วก็ไปดูในโรงด้วยกัน
ใช่ใช่
ใช่ใช่รู้ไหมเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เขาลงคิวให้ผมแล้ว
รู้อยู่นะ โอเคโอเคโอเคก็ตอนนี้ก็เดินทางได้ว่ามาถึงเกือบจะครึ่งทางแล้วในซีรีส์เรื่องคาธได้ว่า
เกือบจะครึ่งทางแล้ว
น่าจะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่
แปลกใหม่
เนาะของพวกเราที่เล่นกันไป แล้วบอกเลยว่ามันจะเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆครับผม
ครับ ใช่
ต้องห้ามพลาดแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ
ผมคิดว่าเข้มข้นแล้วแค่ EP 6
อ่า
ยังมีมากกว่านี้อีกเยอะ
ใช่ครับผม
ครับผมแล้วก็ คุณอะไรจะฝากอีกไหมเพลงคุณอะไรเงี้ย
เราฝากเพลงที่ร้องไปด้วยครับท้องฟ้ากับแสงดาวแล้วก็มีเพลงข้างๆ แล้วที่อยากฝากมากๆคืออยากฝากเพลง Safe House ครับผม Safe Our Memory in This House
ใช่ครับ
ที่อยู่ในบ้านซีซั่น3นะครับผมตอนนี้ซีซั่น4อยู่ถ้าใครว่างก็สามารถไปดูในไลฟ์ได้
ครับผม
อ่าฮะครับผม
อย่างคู่เราหลายๆคนเห็นแบบเราชอบแกล้งกันนะในซีรีส์เราก็แบบเออมีแบบไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาเออแอบรักเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าซีรีส์ในซีรีส์
ในเรื่องในเรื่อง
อืม
เป็นยังไง นี่
แอบรักอะไรกันใช่ไหม
เออ
ในซีรีส์
spoil คู่เราหน่อยในซีรีส์อ่ะ
spoil หน่อย
คือถ้าเป็นใน EP เนี้ย
อ่า
อาจจะยังไม่ค่อยรู้ใจตัวเองเท่าไหร่
อ่
อืม
ใช่แต่
า
และ
ใน EP จะต่อไปไม่รู้เหมือนกัน
เออ
พูดไม่ได้
ครับแต่ผมบอกเลยว่า EP หน้าพีคมากมากพีคมากๆอยากให้รอเกาะจอดูกันเลยบอกเลยว่าพีคมากครับผม
ใช่ ยังไงพี่ โอ้กอดจอดูอย่างเงี้ยก็เมื่อยดิ
ไม่ใช่ก็แบบ ดูแบบดูพร้อมกัน
ดูแบบ อ๋อจ้องอย่าพลาดสายตา
ทุกคนว่าผมเหนื่อยไหมทุกคนว่าผมเหนื่อยไหม
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
เอาเลยครับ
ฝากติดตามหน่อยลูก
อ่ะนีโอฝาก
ผมก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องข้าด้วยนะครับทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่ง นะครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ทางวิวนะครับ สี่ทุ่มครึ่ง นะครับอย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
อ่ะมา forcebook สักหน่อยลูก อัปเดตหน่อยลูก เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
อ่า
จิมมี่ซีเข้าไปข้างใน
อัปเดต
ครับ
บอกเขาไปเรามีอะไรบ้างบอกเขาไป
เออ
ก็ปลายปีครับ
ปลายปี
เอ้ย
ปลายปี
ปีหน้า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 ครับ ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็ก
มีเซอร์ไพรส์แหละมีเซอร์ไพรส์เรามีเซอร์ไพรส์
ๆใช่ใช่อยากให้ฝากติดตามครับพวกเรานะครับ ปีหน้า
ไม่นานไม่นานเกินรอครับแบบว่า
ครับผม
รับรองว่า ผมพูดอะไรมากไม่ได้อะเนาะพูดมาก
อืม
spoil อ่ะเออพูดมากก็ไม่ได้เอาเป็นว่า
อ่า
ปีหน้าแล้วกัน
มันแบบว่าต้มตามบ้างบ้าง
แล้วไลฟ์สไตล์ตอนนี้เห็นว่ามีออกกำลังกายด้วยมีคนที่ชอบอีกคนนึงยังงอแงอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ออกแล้วฮะเดี๋ยวนี้ออกแล้วเดี๋ยวนี้ออกแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
เอาหนักกว่าผมอีกครับ
เพราะว่าโดนดุทุกวัน
อ่าฮะ
เออใช่
แสดงว่าตอนนี้ก็ช่วงฟิตหุ่นไปก่อนใช่ไหมไว้รอทำ
ใช่ครับใช่
งานมีอะไรอยาก
ฟิตฟิตรอฟิตรอ
มีอะไรอยากบอกถึงแฟนคลับไหมที่เขาแบบรอติดตามผลงานของเราเนาะ
รอโอกาสเข้ามา ก็อยากจะบอกแฟนคลับทุกคนครับว่าอดใจรอนิดนึงพวกเราก็คิดถึงทุกคนแล้วก็พวกเราจะรีบผลิตผลงานออกมาให้ทุกคนได้รับชมครับ
ครับ
ผมบอกเลยว่า
โอเค
ครับ
โอเคครับประมาณนี้
อ่ะโอเคขอบคุณครับอ่ะ
ขอบคุณครับ
มาครับ
พี่หมอจะฝากอะไรไหม
ยังไงล่ะ
อยากขอให้เขาถามก่อน
สำหรับคู่นี้ก็กำลังเข้มข้นเลยเนาะ EP ล่าสุดก็มีแบบหวานๆกันอยู่แล้วลูกยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ก็ เดี๋ยวต่อไป 90 12 ก็จะ มีเข้มข้นขึ้นกว่านี้ แล้วก็ เรื่องมันก็จะดำเนินไปค่อนข้างที่จะเร็วแล้ว ครับต่อจากนี้ก็เดี๋ยวรอให้ทุกคนติดตามดูแล้วกันว่า เรื่องจะเข้มขนาดไหน แล้วก็ความสัมพันธ์ของปืนกับทะเลจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็รวมถึงตัวละครอื่นๆในเรื่องด้วยครับ
จริงครับ
ก็ฝากดูใน GMMTV ด้วยครับ ทางช่อง YouTube หรือว่า GMM 25 ก็ได้ครับ ตอน สองทุ่มครึ่ง ฝากด้วยครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งก็ฝากเพลงประกอบซีรีส์ด้วย ตอนนี้ปล่อยมา 4 เพลงนะครับ ก็ ใช่ปล่อยมา 4 เพลงแล้ว เป็นเธอใช่ไหม The Key แล้วก็เพลงของน้องอินดี้นะครับ
เพลงเป็นเธอใช่ไหม The Key
แล้วก็เพลงผมปล่อยวันนี้ครับ ชื่อเพลง By My Side ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
มีเพลงเยอะขนาดนี้มันจะมีแฟนแบบมี fan meet อะไรไหมคะ
ก็
ผมว่าต้องรอดู
ต้องรอดูดีกว่า
ต้องรอดูต้องรอดู
อ่ะโอเคสุดท้ายฝากผลงานเลยลูก ฝากติดตาม
ครับ ก็ฝากติดตามทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ Vice Versa รักสลับโลกนะครับ จะ on ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับ หรือว่าช่อง YouTube ของช่อง GMMTV ได้เลยนะครับ เพลงประกอบซีรีส์ก็สามารถดูได้ทาง GMMTV Record นะครับ
โอเคครับเดี๋ยว insert
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะเด็กๆยืนมองกล้อง